ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนน้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวชมกิจกรรมดีๆกันอีกแล้วนะคะ โดยช่วงนี้นะคะ ข้าวนาปีกำลังออกสู่ตลาดเลยนะคะ รัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือชาวเกษตรกรหลายๆโครงการเลยนะคะ ทั้งโครงการหลักและโครงการเสริม และที่วันนี้นะคะ น้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวชมนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆที่กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จัดตลาดนัดข้าวเปลือก จัดตลาดนัดข้าวเปลือกราคาเป็นธรรม เครื่องชั่งยุติธรรมนะคะ โดยตลาดนัดข้าวเปลือกนะคะ จัดที่อำเภอเมือง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศงานกันดีกว่านะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เอาข้าวมาขายใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เส้นมงคล
เป็นมงคลนะคะปลูกทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
30 ไร่
30ไร่ เป็นข้าวพันธุ์อะไรอะคะที่ปลูก
กข29
กข29ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะทั้ง30ไร่เลย ปีนี้ผลผลิตข้าวเป็นยังไงบ้างอะคะดีกว่าปีที่แล้ว
ดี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  ก็ฝนมันไอตก มันซ่าหน่อย
ค่ะ
ขนาด
เราได้ทั้งหมดกี่ตันคะ
เท่าไหร่10 กว่าตัน
30ไร่ก็ประมาณ30ตันถึงไหมคะแล้วก็ราคาข้าวปีนี้กับปีที่แล้วเป็นยังไง
ดีดีปีนี้ดีกว่า
ปีนี้ดีกว่าใช่ไหมคะเมื่อกี้ขายได้ตันละกี่บาทนะคะ
ถึงหมื่น
10,000 นะ
มันข้าวมันแห้งหน่อย มันเหมือนข้าวสดข้าวสดยังไม่ถึงครับ
ค่ะ
มันอยู่ตามความชื้น
ความชื้นของพี่เขาเมื่อกี้ก็คือ 18%นะคะเป็นข้าวแห้งแล้วก็
18 18 อยู่ในเรทเขาประมาณ9,700เราว่าเขาก็เลยพอกัน
โอเค
300ก็ได้10,000 พอดี
ได้ 10,000พอดีนะคะแล้วก็ของเราใช้รถเกี่ยวใช่ไหมคะ
ครับ ทำรถเกี่ยว
แต่ถือว่าข้าวสวยนะคะไม่มีสิ่งเจือปน ไม่มีเมล็ดอื่นปน
ครับ
ก็ปีนี้ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจมากนะคะ
ไม่เคยขายถึงได้ขนาดนี้นะครับ
โอเค อ๋อแล้วก็
ปีแล้วได้ 8,000 8,000หน่อยๆ8,000สอบ8,300
ค่ะรับเป็นเงินสดเลยใช่ไหมคะ
ครับครับรับ
โอเค ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับ
บ้างคะทุกคน คุณลุงคุณป้าชาวนานำข้าวเปลือกมาขายที่ตลาดนัดข้าวเปลือกกันเยอะมากๆเลยนะคะ คุณลุงคุณป้ายิ้มแฉ่งกันละนาวเลยทีเดียวนะคะ และฝากขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวเริ่มหนาวแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมหาเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวอุ่นๆใส่กันไว้ด้วยนะคะ ระวังจะไม่สบายเป็นหวัดฮัดชิ่วกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องไม้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ EP หน้าน้องไม้จะพาทุกคนไปเที่ยวชมกิจกรรมดีๆ ไปเที่ยวเลาะที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้น้องไม้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย